อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะฮะในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งนะฮะซึ่งในวันนี้เนี่ยนะฮะผมก็จะมาพูดถึงนะรายละเอียดในการที่จะอัปเดตครั้งต่อไปนั่นเองนะเพื่อนซึ่งอัปเดตครั้งต่อไปที่จะเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะฮะก็คือวันพรุ่งนี้หรือว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้นี่เองนะฮะแต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะฮะกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะฮะส่วนใครที่กำลังมองหา creature สายพันธุ์ต่างๆเนี่ยรวมถึงเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมแล้วก็โทเค็นที่มีในเกมนะฮะก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อนะในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะเพื่อนก็จะมี creature สายพันธุ์ต่างๆเนี่ยรวมถึงเห็ดแล้วก็โทเค็นที่มีในเกมนะฮะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกชมหรือว่าไปเลือกซื้อกันได้เลยนะฮะโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะฮะเราไปรับชมคลิปวิดีโอตัวใหม่ตัวนี้กันได้เลยฮะอ่ะสำหรับในวันนี้นะเพื่อนเราก็จะมาพูดถึงนะรายละเอียดเกี่ยวกับการอัปเดตครั้งถัดไปนั่นเองนะเพื่อนซึ่งอัปเดตในครั้งถัดไปเนี่ยนะฮะก็จะเพิ่มเข้ามาในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันเสาร์นี้นี่เองนะฮะซึ่งหัวข้อหลักๆที่จะอัปเดตเข้ามาภายในวันเสาร์นี้เนี่ยนะฮะก็จะมีหลักๆเนี่ยสามหัวข้อด้วยกันนะเพื่อนซึ่งทั้งสามหัวข้อนี้เนี่ยนะฮะยอมรับเลยว่าเป็นสามหัวข้อที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับสัปดาห์นี้นะเพื่อนอ่ะเรามาดูกันที่หัวข้อแรกนะเพื่อนหัวข้อแรกเนี่ยนะก็จะเป็น creature ตัวใหม่เนี่ยถึงสองตัวด้วยกันนะเพื่อนซึ่งเจ้า creature ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยนะก็จะถูกเพิ่มเข้ามาในตู้ limited นั่นเองนะฮะซึ่ง creature ใหม่ทั้งสองตัวเนี่ยนะฮะก็จะเป็นธีมไดโนเสาร์ทั้งคู่เลยนะเพื่อนซึ่งเจ้าตัวแรกเนี่ยนะจะมีชื่อว่าเจ้า Felixtrox นั่นเองนะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะก็จะมีชื่อว่า Pterolythux นั่นเองนะซึ่ง creature ตัวใหม่ทั้งสองตัวนี้เนี่ยนะก็เป็น creature ธีมไดโนเสาร์นั่นเองนะซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยนะก็จะถูกเพิ่มเข้ามาในตู้ limited กาชานั่นเองนะเพื่อนตู้ limited กาชาเนี่ยนะก็จะเป็นตู้ที่ในปัจจุบันเนี่ยนะเป็นตู้สำหรับสุ่มกิรูดัสนั่นเองนะเพื่อนเราสามารถกดเข้ามาใน Buy Creature นะเพื่อนแล้วก็เลื่อนมาทางด้านท้ายๆนิดหนึ่งนะก็จะมีตู้ limited กาชานั่นเองซึ่งตอนนี้เนี่ยนะก็จะเป็นไซโลดอนกับกิลูดัสนั่นเองนะหลังจากที่เกมอัปเดตเนี่ยนะฮะก็จะถูกเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวใหม่ทั้งสองตัวนั่นเองนะก็จะเป็นธีมไดโนเสาร์ทั้งคู่เลยหรือว่านะฮะอาจจะเพิ่มทั้งสองตัวเนี่ยเข้ามาเป็นสี่ตัวภายในตู้นี้ก็อาจจะเป็นได้นะเพื่อนซึ่งราคาเนี่ยนะในการสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยผมคิดว่าทางเกมเนี่ยเขาน่าจะตั้งประมาณ สองพัน เห็ดถึง สามพัน เห็ดต่อการสุ่มหนึ่งครั้งนั่นเองนะฮะก็เปอร์เซ็นต์มีโอกาสค่อนข้างที่จะสูงนะว่าทางเกมเนี่ยจะเพิ่มเจ้าสองตัวใหม่เนี่ยเพิ่มเข้ามาในตู้เลยนะ โดยกีรูดัสกับไซโลดอนเนี่ยจะไม่ถูกลบออกนะเพื่อนทำให้ในตู้นี้เนี่ยนะจะมี creature ตัวใหม่ถึงสี่ตัวด้วยกันนั่นเองนะ โดยถ้าหากเป็นกรณีนั้นเนี่ยนะฮะเจ้าตัวใหม่ทั้งสองตัวเนี่ยนะก็จะมีโอกาสออกตัวละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ก็จะทำให้ตู้ limited เนี่ยนะฮะมีมูลค่าของ Creature ตัวใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกนั่นเองนะฮะเพื่อนยังไงก็ต้องรอทางเกมเขาประกาศออกมาอีกทีหนึ่งนั่นเองนะฮะส่วนหัวข้อที่สองนั้นเพื่อนก็จะเป็น plushie ตัวใหม่นั่นเองนะซึ่งเจ้า plushie ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีชื่อว่าเจ้าไมโลนั่นเองนะสำหรับเจ้าไมโลเนี่ยก็จะเป็น plushie ตัวใหม่นะที่จะเพิ่มเข้ามาในสัปดาห์นี้นั่นเองนะเพื่อนแต่ว่าความสามารถหรือว่า ability ของเจ้าไมโลเนี่ยนะก็ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมานะรวมถึงเรื่องราคาเนี่ยนะทางเกมก็ยังไม่ได้ประกาศออกมาหรือว่ายังไม่มีการบอกอะไรใดๆเลยนะเพื่อนก็ตอนนี้เนี่ยมี spoil ออกมาแค่โมเดลของเจ้าไมโลเท่านั้นเองนะฮะส่วนหัวข้อที่สามนะเพื่อนก็จะเป็น spoil การอัปเดต map ใหม่นั่นเองนะเพื่อนซึ่งเจ้า map ใหม่ตัวนี้เนี่ยนะฮะจะไม่ได้เพิ่มเข้ามาในสัปดาห์นี้นะเพราะว่าที่ดูๆแล้วเนี่ยนะทางเกมเขายังน่าจะทำไม่เสร็จนั่นเองนะเพราะว่าดูจากรายละเอียดต่างๆเนี่ยเหมือนยังโล่งๆไปสักนิดหนึ่งนะแล้วก็พวกโมเดลต่างๆเนี่ยมันดูโล้นๆไปนิดหนึ่งนะฮะก็คิดว่าสัปดาห์นี้เนี่ยนะน่าจะยังไม่ได้เพิ่มเข้ามาในในอัปเดตนี้ละกันนะเพื่อนก็คิดว่าน่าจะต้องรอกันอีกสักพักเลยนะสำหรับ map ใหม่นะตอนนี้เนี่ยก็เล่น Oasis กันไปก่อนละกันนะฮะและนี่ก็เป็น spoil การอัปเดต map ใหม่ที่ทางเกมเนี่ย spoil ออกมาเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยนะได้เห็นความคืบหน้าของ map ใหม่นั่นเองนะฮะยังไงก็ต้องรอติดตามสัปดาห์ต่อๆไปแล้วกันนะเพื่อนผมคิดว่าน่าจะใกล้เสร็จแล้วนะยังไงก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนะฮะอ่ะและนี่ก็เป็น spoil การอัปเดตในสัปดาห์นี้นั่นเองนะเพื่อนก็จะมีหลักๆเนี่ยนะฮะสามหัวข้อด้วยกันนะแต่ว่าจะมีเพียงสองหัวข้อเท่านั้นนะที่จะอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้นั่นก็คือ creature ตัวใหม่สองตัวนั่นเองนะที่เป็นธีมไดโนเสาร์นั่นเองนะเพื่อนก็จะมีชื่อว่าเจ้า Felixtrox กับ Pterolythux นั่นเองนะฮะแล้วก็จะมี plushie ตัวใหม่นั่นเองนะก็คือเจ้าไมโล plushie ตัวใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาในสัปดาห์นี้นั่นเองนะเพื่อนหลักๆก็จะมีเพียงสองหัวข้อนี้เท่านั้นนะฮะที่จะเพิ่มเข้ามาในสัปดาห์นี้นั้นเพื่อนยังไงก็ต้องรอติดตามทางเกมนะว่าจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาอีกหรือเปล่านั้นเพื่อนสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะเพื่อนหลังจากที่ทางเกมเนี่ยอัปเดตเข้ามาเดี๋ยวเราจะมาลงคลิปรีวิว creature แล้วก็รายละเอียดของการอัปเดตใน patch ปัจจุบันแล้วกันนะเพื่อนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ